มาเราจะกินหน่อไม้กันครับ
เสี่ยงตาย
มีน้ำพริกกะปิ โอ้ยแม่ เห็นไหม อืมอร่อยนะ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมางานอบรม อบรมเรื่องของไผ่เป็นโครงการของมหาวิทยาลัยร่วมกันกับเขาเรียกว่ากลุ่มเกษตรกร แต่ว่ารายละเอียดลุงก็ยังไม่ค่อยรู้มากนะครับ มาดูบรรยากาศตอนนี้มาอยู่ตรงไหนเนี่ยเรามาดูตรงโรงรับซื้อหน่อไม้ไผ่เลี้ยง แล้วก็แปรรูปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะต้องบริหารแบบนี้นะ ผมใช้การบริหารแบบไอ้เขาเรียกอะไรคอมมิวนิสต์ ผมบริหารคนเดียวถ้าสายความคิดบริหารเป็น ทำให้ ไม่ผ่านทำให้เสียทำให้ของเสียได้ โอเคแล้วเราถ้าไม่มีอะไรเราจะนำพาดูโรงงานแล้วกันนะว่ามีอะไรนะขั้นขั้นตอนในการผลิตของเรา เอาเอาเอาตรงนี้นะครับเดี๋ยว ก็ เอา หน่อไม้มาส่งครับ เราก็จะมาตอนเช้าๆประมาณแปดโมงแล้วเราก็จะเข้าไปชั่งแล้วก็เก็บสต็อกด้านใน เดี๋ยวเรา เดินตามสายผลิตแล้วกันนะครับเออตรงนี้
เดินย้อนไป
อ่าตรงนี้ก็คือจะเป็นที่รับซื้อแล้วก็มาชั่ง เราจะมาชั่งที่ห้องนี้แล้วก็สต็อกสินค้าที่ปอกเรียบร้อยแล้วไว้ตรงนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ใส่แหลก
อ๋อเดินเข้าที่เดิม
นี่ก็มีสายชั่งเป็นดิจิตอลนะครับแต่เราเก็บไปแล้ว แล้วเราก็จะเข้ามา มามามาล้างมาแยกตรงนี้ เราก็จะเอามาตีตะกร้าเป็นน้ำหนักประมาณสามกิโลตะกร้าที่เรายกแล้วก็เทลงไป เทลงไปในช่องนึงแล้วก็เปิดน้ำ นี่ก็จะมีน้ำแดงๆเปิดเข้าไป พอเปิดน้ำเสร็จแล้วก็จะมีสมาชิกคอยคัดขนาด ก็หน่อเล็กตรงนี้หน่อกลางหน่อใหญ่อยู่ด้านนี้ แล้วก็บรรจุถุง พอบรรจุถุงเราก็จะใส่มันจะมีรถเข็นสำหรับลำเลียงตามลูกศรนะมันจะมีลูกศรแต่ตอนนี้มันพังหมดแล้วเนื่องจากงบประมาณมันน้อย มันตรงนี้เราเราก็จะเป็นแพ็คถุงไอ้บรรจุถุงผู้ผิดบรรจุถุงแล้วเราก็จะมาตรงนี้เราก็จะลำเลียงตรงนี้จะเป็นที่เราจะลำเลียงเข้ามา ลำเลียงเข้ามาตรงนี้เราก็จะบรรจุลงรถเข็นนึ่ง อ่าทีนี้จะมีรถนึ่งครับเนี่ยตรงนี้เราจะบรรจุ มีเปิดไฟเพิ่มนะครับตรงนู้นใครตรงสูงเปิดไฟไม่ไม่เห็น
ตรงตรงเปลี่ยนตรงเปลี่ยนสตาร์ท pressure ได้ด้วย
ตัวนี้ตัวนี้หม้อนึ่งเรา ไม่ให้มี pressure มันต้องจากเกษตรกรที่มาทำไม่ค่อยมีความรู้ เราให้มันละลายทิ้งเฉย
แล้วก็อุณหภูมิที่ได้
อุณหภูมิได้มันร้อยยี่
อ๋อไม่เพิ่งมา
ครับผมโอ้เสียงดังฟังชัดครับตรงนี้ก็จะเป็น ห้องนึ่งครับห้องนึ่งของเรา ครับเราก็จะเอาสินค้าที่ เป็นหน่อไม้นะครับที่บรรจุถุงเรียบร้อยแล้วก็มามามาจัดเรียงในชั้นนึ่ง
ยังไม่ซีล
ครับครับก็คือยังไม่ติดแล้วก็เติมน้ำให้เต็ม
แล้วแล้วทำไงปิดปิดกันน้ำออกได้ยังไงครับ
อ่า ตัวนี้เราจะเรียงแน่นเลยแล้วก็เราก็บรรจุ
เรียงทรงตั้ง
ใช่ใช่ตรงตั้ง ปกติมันจะมีภาพอยู่แต่วันนี้มันไม่ได้จัดเตรียมมา ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเราเขียนเรื่องจะมีสองห้องครับมีลักษณะคล้ายๆกัน ตอนนี้จะเป็นเรื่องอะไรวะ
เตาหนึ่งจุได้เท่าไหร่
เอาตันครับมีมีสี่ครั้ง พักการใช้งานหลายวัน
ทำไมทำไมถึงหยุดกันช่วงนี้
อะไรครับช่วงนี้มันเป็นช่วงนอกฤดูเป็นช่วงที่เขาทำแบบแบบรดน้ำครับ ก็เขาขายสดได้ได้ราคามากกว่า แล้วก็ปริมาณที่ผลิตได้มันน้อยเพราะว่าตรงนี้เรานึ่งเราต้องเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยโล อันนี้พอเรานึ่งเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะออกมารินน้ำเราจะมีเครื่องดูดน้ำตัวนู้นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงสูงครับดูดน้ำเอาในถุงถ้าเป็นถุงห้าโลน้ำก็จะลง ครับแล้วก็จะเป็นเครื่องดูดน้ำ พอดูดเสร็จเราก็จะริน อ่าตัวนี้ก็เป็นใช้ระบบสุญญากาศในการดูด
แค่นี้
ว่า ตอนนี้ก็ไม่ต่างนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นานนะ แล้วก็มารินน้ำทิ้งที่ตัวนี้ ครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นอ่างรินน้ำตัวสีนั่นที่เป็นสีจากหน่อไม้นะ ตอนนี้มันขัดไม่ออก
เราใช้ใช้แค่รีโมทก็ก็ดูดออกได้เพียงพอ
ใช่ครับใช่ก็ดูดดูดได้ระดับหนึ่งครับเราไม่ดูดทั้งหมดที่เหลือแล้วเพราะถ้าดูดทั้งหมดมันจะช้าเราจะดูดแค่ใช้มือ จับที่ปากถุงได้เพื่อจะเอารินที่เหลือออก พอเรารินน้ำเสร็จเราก็จะไปที่ห้อง
เป็นศูนย์กลาง
ห้องแพ็คสุญญากาศเราครับก็จะเป็นด้านนี้ เป็นห้องแพ็คสุญญากาศ ตอนนี้ก็จะมีเครื่องซีลสองตัวครับก็จะสามารถซีลได้ประมาณ ชั่วโมงละสามร้อยถึงห้าร้อยโล หายใจไม่ออกครับ เครื่องเล็กประมาณเจ็ดหมื่นครับเครื่องใหญ่นั้น แสนแสนเจ็ด
ประสิทธิภาพในการพิมพ์
ประมาณ ห้าสามร้อยถึงห้าร้อยโลต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับคนที่
อืม
ถ้ามือเร็วก็อยู่ได้เร็วแต่เครื่องถ้าตัวใหญ่จะไม่ทันเครื่องเพราะเครื่องเสร็จก่อน ใช้คนใช้คน
ต่อไปก็ใช้สายพาน conveyor
อืม
ลำเลียง
ต้องเหลือ
เขาเป็นวิศวะอยู่แล้วนะ
มัน สายพานก็ใช้ได้แต่ คนมาจับใส่ใส่ซิลไม่มี <laughs> เรื่องมีสองคน ไม่ใช่ครับคือประมาณนั้นก็ใส่สายพานมาแล้วก็ซีลแล้วก็สายพานกลับไปได้ โอเคครับพอเราซีลเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเข้าไปที่ เครื่องนึ่งไอ้ตัวนั้นไอ้หม้อหม้อนึ่งอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการ พาสเจอร์ไรซ์ ใช้ นี่ใช้ boiler ที่กำเนิด ทำมาจากฟืนครับที่เราซื้อมาจากชาวสวน แล้วก็เกษตรกรข้างนอกได้
เจ็ดหมื่นก็โอเคนะ
นะครับ
ได้ได้แปด
นอกแล้วระเบิดหมดเพราะว่าไฟมันแรงเราใช้ฟืนแรง ผมพวกฟืนไม้ไผ่มันจะมีอุณหภูมิสูง
ถ้าซื้อเยอะก็ขายไป
ได้เอาทุกไอ้ตะไอ้ที่พวกเนี้ยตอนแรกเป็นอิฐทนไฟ แต่ว่าอิฐทนไฟมันจะเล้าเล้าเร็วเพราะว่า
ก็ไม่รู้ว่าคนมาเอาส่วนใหญ่ห้าร้อยต้นแต่ว่าเขาเอาจำนวนหน่อยเขาขายไปเถอะ
มันต้องใช้อิฐก้อนหนาที่จะทำเตาเข้ายาวๆเนี่ย มันต้องใช้ประมาณเยอะ เราก็เอาบางๆก่อนระเบิด
เดี๋ยวเรียกผู้นั้นมาช่วย
อันนี้มันมันไปไกลไงไปอิฐทนไฟมันต้องไปโน่นไปแถวๆอ่างทอง
เออเออเอา เรียกผู้นั้นมาช่วยยาย
เราเลยก็อิฐมวลเบามาทำก่อน แก้ผ้านั้นเราไปก่อนปีแต่พรุ่งนี้ปีหน้าทุบทิ้ง มันไม่กี่บาทไงพวกเนี้ย
ปีต่อปี
เออใช่
แล้ว
หลักการของอุณหภูมิก็คือในในทุกเส้นเนี่ยมันจะมีน้ำเวียนอยู่ในนี้ ระบบการหมุนเวียนของน้ำ ตัวเนี้ยท่อทุกเส้นจะมีน้ำ
อันนี้คือท่อน้ำ
เป็นท่อน้ำหรือเราก่อไฟเปิดแล้ว
อ่า boiler ไหมเนี่ย
อ่าแล้วมันจะทำให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดปุ๊บมันจะเก็บมันจะเก็บไว้ตรงนี้
อันนี้คือไอ
ได้เป็นถังเก็บไอครับถังเก็บไอตรงนี้มันเราจะตั้ง ไว้ที่ตอนนี้เราตั้งไว้ที่สามบาร์เพราะว่า เนื่องจากเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าตรงนี้เรามันจะมีที่วาล์วมันตั้งไว้ที่สามบาร์ การระเบิดเพราะว่าไอ้ตัวเกษตรกรเราความรู้ในการใช้ปกติต้องใช้วิศวกรในการควบคุมและเตาพวกเนี้ยแต่เกษตรกรก็ ยัดไฟยัดเต็มที่อ่ะวันนั้นวันแรกยัดถึงนี่เลย ไฟเต็มที่เลยเออเพราะไม่ยอมหยุด
ปุ๊บ
<laughs> ไอ้น้ำ
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่กว่ากว่าที่มันจะขึ้นถึงจุดเดือดเนี่ยใช้เวลานานไหม
ตอนนี้ประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีมันก็สามารถได้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศา สามบาร์หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแต่ว่าเรา เราตอนเราไปใช้จริงอะตรงนู้นเราไม่ไม่ไม่ให้มีความดันเนื่องจากหนึ่งมันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ อันตรายเพราะว่าอุณหภูมิที่มันมีความดันอะมันจะพุ่งเข้ามาข้างในเวลาบางทีเกษตรกรเราอธิบายสามสี่ทีก็ยังเหมือนเดิม เปิดประตูโดยไม่ปิดวาล์วก็มีบางที มัน แต่ตรงนี้อธิบายจบก่อนอ่าอันนี้หนึ่งก็คือเรื่องนี่เขาเรียกจุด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 ให้พลังงานให้เป็นก่อไฟใช่ไหมง่ายๆเอาชาวบ้านแล้วกันอ่าจุดก่อไฟก่อไฟเสร็จปุ๊บมันจะไปแลกเปลี่ยนความร้อนขั้นที่หนึ่งก็คือเอาความร้อนโดยตรงจากถ่านไปสู่น้ำ นะครับแล้วด้านหลังก็จะมี จุดที่เอาไอน้ำไอร้อนออกไอร้อนผ่านท่อ อะไรแบบนี้ นี่ก็คือ
ก็คือเอาแก๊สแก๊สร้อน
แก๊สร้อนผ่านท่อเข้าตรงนี้ นี่เป็นถังน้ำ
ร้อนที่มาทำความร้อน
ใช่ครับแล้วเราก็จะเอาไอน้ำไอเสียทิ้งขึ้นไปเลย
แก๊สขึ้นมา อ่าก็คือควันปล่อยทิ้งไป
อ่า มันก็จะทำให้ ไอตัว ควันไม่เข้าตาเราเราทำงานครับ ไอตัวไฟทิ้ว ตัวไฟทิ้วตัวด้านหลังเนี่ย มันคือปัญหามันคือเรื่องน้ำ รอยเชื่อมต้องใช้ช่างที่โอเคเพราะว่ามันจะปกปิดแล้วด้านหลังมันจะมองไม่เห็น อ่า
แต่นี่เป็น water
ตัว water tube ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ water tube ด้านหลังมีไฟ tube เป็นเป็นเป็นรวมเป็นเขาเรียก mix รวมกันผสมผสาน ครับ
สองระบบสองระบบ
ใช่สองระบบเพราะเราใช่ตั้งเอง
ลงทุนประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้มันประมาณแสนหนึ่ง เพราะเป็นสเลททั้งหมด ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นทั่วไปไม่ได้ใช้เหล็กซึ่งมันมีอายุการใช้งานตอนนี้เราก็ความดันไม่มากเราก็ ใช้สเลทได้ใช้แค่สามบาท ห้องหนึ่งสองห้องก็มีหลังคาประมาณสองสามแสน สามารถตั้งในลบห้าแต่เรา อุณหภูมิตั้งได้ลบห้าองศาแต่เราตั้งไว้ที่ประมาณแปดองศาเพราะว่าถ้าตั้งไว้มากหน่อไม้มันเนื้อเยื่อมันเสีย มันจะอยู่ที่อุณหภูมิ แปดสามถึงแปดองศาจะดีที่สุด
ออกหมดใช่ไหม
มันออกมาเองตอนเราพัชไหลถึงจะออกมาอีกรอบนึงน้ำจากหน่อมันจะออกมาเองครับ ตอนเราลินลินหมดพอเราทำการซีลแล้วก็พอเก็บน้ำก็จะคลายตัวออกมาอีกน้ำจากหน่อไม้
ครับจากจากการที่เห็นไอ้ไอ้หน่อนี่นะ
อ่า
มันมีรูปลักษณะคล้ายๆกับหน่อ เขาเรียกลวกป่าบ้านผมที่จังหวัดลำปางเขาเรียกไม้ลวกป่า
ครับ ครับ
คือมันจะมีรูปรูปลักษณะ หน่อน่าจะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
ไม่รู้ว่า มันจะเป็นพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า
หน่อไม้ลวกส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกันนะครับหน่อไม้ลวกอยู่ในเนี้ย หนาวไหม
อันนี้รอราคาดีถึงจำหน่าย
ไม่ใช่ครับขายไว้แล้วแต่ขายไม่หมดขายมันอยู่สี่สิบตันตอนนี้เหลือที่ว่างเนี่ยปกติมันเต็มหลังคา
อ๋อ
ราคาราคา
เราขายไปแล้วก็
ในระหว่างปีมันสวิงมากไหมครับสูงหรือต่ำ
ขายไปเลย ราคาเราคือ ครับผม ถุงครึ่งกิโลครับ สามสามสามสิบห้าบาท ก็ตัวนี้ราคามันเรากำหนดเองครับก็คือ ตอนตอนช่วงฤดูที่มีคู่แข่งก็คือมีที่เขาขายทั่วไปเราก็จะขายอยู่ในเกณฑ์ประมาณตัวตัวห้าโลนี่เราจะขายอยู่ประมาณสองร้อยบาท ตอนแต่แต่ของ ที่เขาขายแบบถูกปากทั่วไปเขาจะขายอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบ เราก็จะรักษาราคาเพื่อความจริงเราไม่ได้เน้นว่าเราเป็นคู่แข่งเราเราจะเน้นว่าเรายืนหนึ่งในตลาดอยู่เราคือเราอยู่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองในช่วงที่มันเราขายไม่ได้คือยอดขายเราอยู่ประมาณสักสองร้อยโลหรือร้อยโลต่อวันแค่นั้นเอง แต่ในช่วงที่เราตอนนี้ก็คือเราเราได้ประมาณห้าถึงเจ็ดร้อยโลต่อวัน ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเดือนนึงน่าจะหมดเพราะตอนนี้เหลือจะประมาณประมาณสิบตัน
คือตอนช่วงตอนที่เขาขายร้อยยี่สิบเราขาย
เป็นเรื่องปกติแล้วเพราะเราดั้มราคาลงไปแล้วก็ขายได้แต่ เราก็ต้องช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เราเก็บไง ช่วงเราต้องเก็บเราก็ไม่จำเป็นต้องขายเท่าไหร่เราก็ขายบ้างไม่ขายบ้าง ให้เรารู้ให้จุดยืนเราคือตรงนี้ประมาณนี้แค่นั้นเองครับคือเป้าหมายสำคัญของเราแล้วพอสินค้าเขาเริ่มหมดเราก็จะปรับตัวขึ้นมาแบบไม่ได้ปรับแบบ ไม่ได้ปรับแบบจู่โจมอ่ะก็คือตอนนี้เราขายอยู่ถุงละสามร้อยจากถุงละสองร้อยเราขึ้นมาทีละสิบบาทสิบห้าบาท พอพอถึงช่วงนึงมันก็จะอยู่ในราคาที่เราคิดว่า เฉลี่ยกับราคาที่เราขายไปได้กำไรพอเหมาะ เราไม่ได้คิดว่าจะเอาเปรียบผู้บริโภค มาเราจะกินหน่อไม้กันครับ นี่น้ำพริกกะปิ โอ้ยแม่ เห็นไหม อืมอร่อยนะ
ไม่ลอยด่าเจ้าเลย
กินกินกินจัด เอาทีเอาก็ได้ครับ
ไปทำอาหาร
บางที่เขาทำใส่ปี๊บทำไมที่นี่ไม่ทำปี๊บคะ
เต็มปาก เต็มปาก
ไม่ว่างก่อน
นึ่งที่อุณหภูมิตอนฆ่าเชื้อนานเกินไป
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ฆ่าเชื้อ นึ่งฆ่าเชื้อเมื่อกี้บอกว่าใช้เวลานานไปปกติอยู่ที่ นึ่งฆ่าเชื้อใช้ร้อยองศาหรือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช้ร้อยยี่สิบองศาสิบห้านาทีแต่บางทีมันแบบช่วงที่เอาออกอ่ะ มันช้าไง
อืม อ๋อกว่ามันจะเอาออกหมด
ใช่ใช่ก็คือบางทีมันแบบมันมันปริมาณหน่อไม้มันน้อยน้อยกว่าปกติมัน
โอเคโอเค อ่าอ่า
ทำได้หมดเลยครับทำผลไม้ทำผักทำอะไรได้หมดเลยอันนี้คือเป็นวัตถุดิบเราไม่ได้เน้นเป็นขายเอง เราจะเก็บแค่ประมาณช่วงกุมภาครับเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นมันจะกลายเป็น มันจะเข้าไปในช่วงฤดูทำให้เราเก็บฟรีเพราะมันพร้อมฤดูหน่อไม้
เริ่มเก็บเมื่อกี้บอกว่าถึงกุมภาแต่เริ่มเก็บแล้วครับช่วงเริ่ม
ช่วงเริ่มเก็บเราเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหาต้นมาเลยเพราะว่าเราขายไม่ได้ช่วงนั้นเนื่องจากอยู่ในช่วงฤดูฝนก็คือมันเป็นของที่ทำด้วยคุณภาพมันทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงกว่า
อ่า
อ่าเราเลยทำให้เราราคาสูงกว่า
เคยเคยเคยเก็บตัวอย่างไหมว่าเก็บได้นาน
เก็บได้นานสุด ใน ในในที่นี้คือในห้องเย็นใช่ไหม สามารถเก็บได้ข้ามปีเลยครับ แล้วก็มีผลทดสอบของมหาลัยมหาลัยเขาทดสอบให้ว่าสารตกค้างเขาไม่มี แต่มีบางถุงอ่ะก็คือมันเป็นเขาเรียกว่า human error ก็คือ เราเอามือไปจับมันธรรมชาติไปจับมันเองมันทำให้มันเสีย แล้วมันจะมีเชื้อโรคจากมือเราเข้าไปปะปน ตอนนี้ทำ น่าประมาณแปดองศา ครับ ใช่เพื่อประหยัดถ้าต่ำกว่านี้ก็ต้องใช้ไฟมากกว่านี้ ก็ที่ไม่ทำปี๊บนะเมื่อกี้ถามเลยพี่ ที่ไม่ทำปี๊บก็เนื่องจากว่า ปี๊บ กระบวนการผลิตมันแตกต่างกันตัวปี๊บมันต้องมีการปรับกฎรสชาติมันจะไม่เหมือนที่เราชิมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ชิมเนาะ
อันนี้อันนี้
ใช่
อันนี้ พี เอช ปกติ
ใช่พีเอชปกติแต่เราจะเก็บในตู้เย็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ